แต่นี้ประเด็นหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ผู้ชมได้ช่วยติดตามกันสักหน่อยเพราะว่าหลังจากที่สำนักจุฬาราชมนตรีครับประกาศผ่อนปรนให้กลับมาปฏิบัติศาสนกิจในมัสยิดได้นะครับมันจะเป็นการละหมาดประจำวันห้าเวลานะครับหรือการละหมาดทุกวันศุกร์นะแต่ว่ามัสยิดส่วนใหญ่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับตามรายงานบอกว่ายังไม่สามารถเปิดให้ละหมาดได้นะครับคุณพรธิดาครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ภาพรวมของผู้ติดเชื้อตอนนี้อาจจะลดลงนะคะ อย่างที่คุณธีรเดชบอกไปว่า เอ๊ะ แตะ หมื่นสี่พัน ใกล้ๆ หมื่นสี่พัน แต่ยังไม่ถึงนะคะ แต่อันนี้ถ้าดูในตัวเลขของกรุงเทพแล้ว ยังแตะหลักพันนะคะ ไม่ลดลงเลย ดังนั้นการประกอบพิธีทางศาสนา อย่างการเปิดมัสยิดเนี่ยค่ะ ตอนนี้ต้องรอก่อน รอให้สถานการณ์การคลายล็อก ประเมินก่อนว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ คุณผู้ชมคะ ด้านหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่ดิฉันได้ไปลงพื้นที่นะคะ ก็คือที่ชุมชนมัสยิด ซูรุกุลมุตตากีนนะคะ ที่บ้านครัวตะวันตกค่ะ ที่เขตราชเทวี จุดนั้นก็เป็นชุมชนที่พี่น้องชาวมุสลิมอาศัยอยู่จำนวนมากนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เป็นพี่น้องชาวมุสลิมค่ะ แต่ในพื้นที่นั้นถึงแม้จะไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น แต่ชุมชนบอกว่ายังคงต้องตั้งการ์ด การ์ดไม่ตกนะคะและการประกอบพิธีทางศาสนกิจอย่างการละหมาดเนี่ยค่ะ ต้องทำกันที่บ้าน ยังคงไม่สามารถกลับไปทำที่มัสยิดตามเดิมได้นะคะ
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الصلاة في بيوتكم الصلاة في بيوتكم.
ทางชุมชนก็จะได้ยินเสียงที่ ท่านได้ยินไปสักครู่นั้นก็คือเป็นเสียงอาซานบอกถึงเวลาต่างๆในมัสยิดแต่ก็จะมีคำต่อท้ายว่าอัศศอลาตุฟีบุยูติกุมก็หมายหมายความว่าให้เรานั้นได้กระทำอยู่ที่บ้าน
อืม สวัสดีค่ะกะ ละหมาดเสร็จแล้วเหรอคะ
จ้ะละหมาดเสร็จแล้ว
อันนี้ยายละหมาดอยู่ที่บ้าน
จ้ะ
อืม อยากกลับไปละหมาดที่มัสยิดไหม
อยาก <laughs> แต่ก็อายุมากแล้วอะ
อ๋อ
หกสิบแปด
หกสิบแปดแล้ว
ก็จ้ะ
ก็เลยละหมาดอยู่บ้านก็สะดวก
ก็ จ้ะ
วิถีชีวิตของตัวเองก็เริ่มจะเปลี่ยนไปจากที่เคยอาจจะรวมตัวกัน นะครับแล้วก็หลังจากนั้นได้เกิดโควิด สิบเก้า เนี่ย แล้วเราก็ โดยการปิดมัสยิดเพื่อที่เราจะไม่ โดยการแพร่ระบาดคือมันก็แตกต่างกันนะครับก็คือการที่เรานั้นได้ไปทำที่มัสยิดเนี่ยมันก็จะผลบุญที่มากและเราได้ไปอยู่ร่วมกัน อย่างมัสยิดเนี่ย ในทุกๆครั้งเนี่ยในวิถีชุมชนเนี่ยจะมีการแต่งงานก็จะไปร่วมกันที่มัสยิด แม้กระทั่ง มีคนถึงแก่ความตายเนี่ยเสียชีวิตเนี่ย ก็จะ ไปละหมาดที่มัสยิด ก็ในเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ นะครับก็มีผู้ที่เสียชีวิตในโรค ของโควิด สิบเก้า เราก็จะไม่รวมตัวเราจะ ไปร่วมกันเนี่ยด้วยกับไม่เกินห้าคนมีทั้งอิหมัมไปร่วมละหมาดแล้วก็มีคนฝังในในในตรงนั้นนะครับ
ซึ่งปกติแล้วนะคะ การที่ไปละหมาดที่มัสยิดจะไม่มีประโยคทิ้งท้ายที่ว่าให้กระทำอยู่ที่บ้าน หรืออัสซอลาตูฟีบูยูติกุมเนี่ยนะคะ แต่นี่เป็นวิถีใหม่ค่ะที่เขาต้องทำมามากกว่า ห้า เดือนแล้ว กับการระบาดกับการละหมาดอยู่ที่บ้าน โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งการจะกลับไปละหมาดในมัสยิดก็มีหลักเกณฑ์อยู่นะคะ ว่าคนในพื้นที่จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะหรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือต้องได้รับไฟเขียวจากการพิจารณาของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ แต่สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ชาวมุสลิมที่นี่เขาเชื่อว่านี่เป็นบททดสอบจากพระเจ้านะคะ ทดสอบว่าจะหนักแน่นเพียงพอไหมกับการผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปได้ และถ้าพูดถึงวิกฤตโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ชุมชนมัสยิดซูรุกุลมุตตากีนหนึ่งคนที่รู้จักพื้นที่นี้ดีค่ะ ก็คือบังดีนคนนี้นะคะ บังดีนนี่เรียกได้ว่าเป็นทั้งผู้นำชุมชน แล้วก็เป็นคนที่ดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ด้วย บังดีนบอกว่าใจหนึ่งก็กลัวการระบาดระลอกใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะ แต่อีกใจหนึ่งนะคะ ตอนนี้บอกว่าพร้อมแล้ว ชุมชนพร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันนะคะ
วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความสุขความเจริญจงประสบแก่ทุกๆท่าน โลกเนี่ย มันเหมือนอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับว่า จะมีโรค แต่ละชนิดมาโดยที่เรารักษาไม่ได้ คือมันเป็นการทดสอบของพระเจ้าว่า เราจะหนักแน่นพอไหม
มุสลิม
มุสลิม เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่เราก็ดูแลขอบนอกนะไทยพุทธก็เหมือนกันเราก็ต้องดูแลเหมือนกัน
รอบนอกเราก็ต้องดูแลทั้งหมด
เราก็ต้องดูแลด้วย
ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งทั้งไทยมุสลิม
เดี๋ยวดูมุมีนอยู่ไหม
เราอยู่ร่วมกันได้
สองเดือนที่แล้วนะฮะพีคมากเลยก็คือ บ้านหนึ่งติดสิบสี่คน บ้านหนึ่งติดสิบคน มีกระถึงเสียชีวิตออกไปเหมือนตีสามไหมครับ
ทำไมถึงเหมือนตีสาม
อ่าก็มีคนเดินฮะบ้านใครบ้านมัน
ปิดเลยเนาะไม่ให้อะไรเข้าไปเลยเนาะ
ยื่นของยื่นตรงประตู อ๋อ
หนึ่งเราให้ความรู้กับชาวบ้าน การดูแลบ้านตัวเองรักษาห้องน้ำ สิ่งที่เราสัมผัสบ่อยๆประตูบ้านประตูหน้าบ้านพยายามเช็ด ฮะแล้วถึงบ้านขอให้เขาอาบน้ำเพราะว่าเขามีเด็กมีผู้ใหญ่ อยู่ในบ้านตอนนี้ยอดผมก็ จะเป็นศูนย์แล้วครับ
ดูแลตัวเองยังไงบ้างครับตอนนี้
ถ้ามีไข้เราก็คอยกินยากินอะไรออกกำลังเช้าๆตากแดดตรงนี้นะมีแอลกอฮอล์มีคอยเช็ดบ้านแรกๆก็กลัวตอนนี้ขอจางๆนะ
คุณละ
เออ เพราะเราตอนนี้เราคอยระวังตัวเราเอง
ได้เตียงที่ศูนย์พักคอย พอได้เขาก็ยังโทรประสานงานอยู่ ก็พอกลับมาเขาก็ดูแลส่งอาหาร ส่งน้ำระหว่างที่เรากักตัว ไม่รู้นะที่อื่นยังไงไม่รู้แต่ที่นี่เนี่ย ยอมรับว่าดูแลดีมาก
แล้วก็การเตรียมการก็คือเตรียมของวัตถุดิบไว้ เพื่อประสบเหตุระลอกสี่ อันนี้ข้าวสาร ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมด เนี่ยทั้งหมดเลยแมสเมิร์ดรอหม้อหุงข้าวเตา น้ำทุกอย่างอาหารเตรียมไว้หมด ตอนนี้ชุมชนบ้านครัวตะวันตกพร้อมสู้ครับมันมาแน่นอนแต่จะมาในรูปแบบไหนผมไม่ทราบ แต่ผมเตรียมพร้อมที่ว่าพร้อมที่จะสู้อ่ะ คือถ้าคนของผมป่วยผมมีที่ส่ง ผมมีที่ตรวจผมมี เอ ที เค เอ ที เค ผมมีกลุ่มหน่วยงานที่พร้อมที่จะรับคนป่วยของผมไปรักษา ผมก็กลัวไม่ใช่ผมไม่กลัวผมก็กลัวเพราะผมเป็นเบาหวานอ่ะอายุก็หกสิบกว่าแล้ว แต่ผมต้องอยู่แนวหน้าผมต้องไปแจกอาหารคนติดเชื้อเพราะบอกว่าทุกอย่างพระเจ้าทดสอบ ถ้าไม่ถึงเวลามันก็ไม่โดนอ่ะถ้าถึงเวลาก็อัลฮัมดุลิลละห์แล้วแต่พระองค์
ทำครัวกลางดูแลกันสุดๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะที่ชุมชนเองนะคะเขามีเพียงแค่รถตู้คันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูภาพหน่อยนะคะรถตู้คันนี้อายุกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ ทำทั้งขนส่ง ผู้ที่ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็รับร่างของผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะและตอนนี้ทางชุมชนเองเขาก็วางแผนอยากจะออกรถตู้พยาบาลคันใหม่นะคะด้านหนึ่งก็เพื่อเซฟอาสาที่ลงไปทำงานเพราะว่าตอนนี้รถตู้แบบนี้ค่ะไม่มีซีลนะคะไม่มีที่แยกระหว่างคนขับแล้วก็ผู้ที่ติดเชื้อเสี่ยงต่อคนที่ลงพื้นที่ไปทำภารกิจค่ะเขาก็เลยอยากจะออกรถตู้ใหม่ด้านหนึ่งก็เพื่อสะดวกด้านหนึ่งก็เพื่อลดการติดเชื้อนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการบริจาคก็สามารถสมทบทุนผ่านช่องทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยหมายเลขตามนี้ค่ะหรือสามารถโทรศัพท์ติดต่อไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด สาม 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 แปด หนึ่ง ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณธิดารัตน์คุณธีรเดชคะปกติแล้วค่ะเราจะเห็นการรับบริจาคเป็นหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ถุงยังชีพนะคะแต่นี่เขาต้องการรถพยาบาลค่ะส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาเคยเจ็บปวดมาก่อนนะคะมีคนในชุมชนติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ไปยืนรอรถที่ข้างถนน สามทุ่มจนถึงเช้านะคะยังไม่มีรถมารับไปโรงพยาบาลสนามเลยอันนี้เขาเลยอยากจะได้รถพยาบาลมาเสริมทัพดูแลกันเองในชุมชนค่ะถ้าได้มาจริงๆนี่ก็ จะสามารถตั้งรับกับวิกฤตระลอกใหม่ได้นะคะ
ครับคือถ้าเกิดมีรถเข้ามาจิตอาสาเนี่ยพร้อมอยู่แล้วในการที่ช่วยดูแลประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของตนเองเผลอๆนะฮะสามารถไปช่วยดูแลพื้นที่ตรงอื่นได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณพรธิดาครับ